จะสุดลูกหูลูกตาค่ะพี่น้อง ไฮ่ใหญ่ไฮ่กว้างค่ะ ปุ๋ยพามาเบิ่งข้าวงามๆ เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เป็นท้องทุ่งนาสีทองค่ะ เหลืองอร่ามสุกเต็มต้นค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยก็สิพาชมบรรยากาศนะคะ รอบๆ ทุ่งไปพร้อมๆ กันเลยจ้า ผู้ใดว่างๆ มาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตอนนี้ปุ๋ยกำลังย่างอยู่แหมพี่น้อง ชมทุ่งค่ะ ชมทุ่ง ยังบ่ทันได้ฮอดแจคันแทง่ายเด้ค่ะพี่น้อง มันไฮ่ใหญ่ค่ะ ไฮ่นี่ประมาณ 4 ไร่มั้งคะ ไฮ่ ปีแต่ข้าวบ่เป็นราคาเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ บรรยากาศหลายหม่องหลายแจค่ะ ยังบ่ได้สุดกันแท้อยู่เนี่ยพี่น้อง ขย้อนไฮ่เดียวเด้ค่ะนี่ แจนี่จะเป็นข้าวล่มค่ะพี่น้อง มันงามแฮงค่ะ <laughs> ค่ะ พวงที่ปุ๋ยยางมาแม่พูนมาแต่มุมพุ่น ทางนี้ก็มีค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าเบิดเลยทงนี้ค่ะ ตรงนี้ปุ๋ยเฮ็ดข้าวเจ้า นะ เบิ่งที่ปุ๋ยยางมาตั้งแต่มุมผุนแม่ค่ะโอ้ย ตามไฟทางนี้ก็มีคือกันค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พอได้อยากได้กินค่ะ เหลือกินก็ขาย กินบ่หลายดอกค่ะ มีสมาชิกแค่สามคนเท่านั้น มีปุ๋ย มีพ่อ มีแม่ หน้าบ้านค่ะพี่น้อง ส้มทง ส้มทง นี่ค่ะ ข้าวก็ได้ พอส่ำหนึ่งค่ะ บ่แม่นข้าวงามแฮง ขวามือก็มี ซ้ายมือก็มีค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องมาเบิ่งทง ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ ของปุ๋ยปทุมราช Channel เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ย่างไปบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง มันไกล พุ้นนะ นี่บักกวางบักไก่ค่ะ แม่นเบิด สิพาพี่น้อง ชมบ่ทั่วดอกค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สุดพุ้นค่ะ สวยลูกหูลูกตาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้แล้ว นี่กำหนึ่งกำมาวางเรียงไว้ เอาวางเป็นฟอนพี่น้องเป็นฟอน ฟอนหนึ่งก็มีอยู่7กำพี่น้อง เกี่ยวกิ่งก็สิแล้วไว้อยู่ดอกคือ แม่ก็เก่งพ่อก็เก่งมีแต่ผู้แข็งแรง ปึ้งปังดึงดัง ลูกชาวไร่ชาวนาจังสิล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาว่าง เขาวานพี่น้องมันก็เลยหญ้าหลายเนี่ยจังหน่อย อดเอาตัว
ฟ้าวเกี่ยวก่อนรถกันเด้อรถเอ้ย ตากับมือนั่นมือนี่อยู่แล้วบ่มาจ้าเสือ
ทอบก่อนที่ว่างต้องทอบ นี่ค่ะกำมงนี้ กำมงคอมันนี่ อันเอาเกลียวของดึงทกนี่นะพี่น้อง แบบนี้แบบนี้
โอ้ยจริงเลยย่างไปก็ย่าง ย่างมากก็ย่างไป
ห้องฟิงวะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวว่างไว้สักก่อน
บ่แม่นหาปลาได้ลูก
นั่งใส่ มาเด้อค่ะมาเกี่ยวขอน้ำการมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเกี่ยวขอน้ำการ
แข็งสิ มันไปใช่ล่ะ ไปใช่ล่ะ
ก็ตะเกียบ สร้างไม้เลยบ่ดิ
ไม่ก็ให้มันโตกันมา
เห็นอยู่ดอกใกล้กันนี่
ผมมาที่บ่ค่อยเห็นเด้
พอคือว่าใส่หมวก อึดอัดบ่
ใส่กับเกี่ยวบ่เก่งคือเก่า
มันก็บ่ได้ว่าเกี่ยวเก่งเกี่ยวบ่เก่งแต่ว่าฮ้อนแล้ว
คือมันเท่ากัน
ฮะ
ก็มึงรู้ว่า
ฮะ
ถามพอ เข้าบ่ถึงบ่ เขามันถามอยู่ ไม่จ้ะ
จงเบิ่ง สิให้ตำหนึ่งหันกับว่าน้อย งานก็ยังน้อยอยู่พี่น้อง
มีสิมานี่ เพราะว่า มองจ้องว่าเฮ็ดพันธุ์หยัง บ่แม่นอันเฮ็ดพันธุ์เฮ็ดให้ มันเพิ่นก็เฮ็ดให้
อืม
เอาที่เขาได้จะสิว่าโลเบิดให้ใหญ่หลายมันก็มาสิไปเละ
มันใหญ่
น้ำก็บ่ทั่วถึง
บ่ทั่ว
ให้ใหญ่หลาย ถ้าจะซื้อด้วยกันเบิดเด้อ เอาเงินมาเด้อ
เอาไปถม ผมทอง ช่วงนี้เป็นหนังมันขอ โอ้
สายอยู่เทิงมันบ่มีปัญหาดอก เดินมาไปเลย ว่างไหม มันโตบ่ยัง เดี๋ยวเขามา
ยาว
กำน้อยๆนึง ลาลาลา ลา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  เชิญเชิญมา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 เกี่ยวข้าว ลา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  ลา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  ฮ่า นี่ต้องหาหนาลงไป แม่เป็นจังไดเกี่ยวข้าว
โอ้ยก็เมื่อยอยู่เนี่ยลูกเอ้ย เฮ็ดจังได บ่เกี่ยวก็บ่มีผู้เกี่ยว
ข้าวหยังนี่
มันเล่ม เจ้า
เจ้าหยังเจ้าโดคือเจ้าใหญ่แม่
ไง
เกี่ยวนี่สิเอาไว้กินบ่ฮื้อสิเอาไว้ขาย
โอ้ยคนกินคนขายเนี่ย เหลือ กินก็ขาย
โอ้ ข้าวดำคือข้าวหวานแม่นี่
งาน
<laughs> สวัสดี ใช่ไหมอีมองนี่น้องปุ๋ยปทุมราชเด้อค่ะเด้อ งานจำบ่ได้กันดอกว่า <laughs> เกี่ยวขาล่มกับเจ็บแอวในจังน้อยพี่น้องมันได้ก้ม
เก็บเอา
ก็บ่งามดอก
ที่ส่งเขายังใจถึงที่ใหญ่เว้ย
โอ้ยพี่น้องเห็นบ่ ผู้ซอย
เยี่ยมแน่เลย
ว่าสิเฮ็ดจังไดล่ะ
จ้าเอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามนายมันเลยเด้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับไปไปไปสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
จักหน่อยแนวเก็บเมื่อ
งานไม่ไป ไม่เอามาเอา
เออ พย้อนพ่อบ้านนี่เมื่อเด้
มันบ่เห็นเฮามันก็ไป
โอ้แม่ย่างไป ย่างมาอยู่บาทเนี่ย
นั่งที่หยังกระดอกกระเดี่ยที่ไปนอนอยู่ใน คนว่ามีเพียงหยังบ่จ้ะ เพิ่มไปนำอีก โอ้โห ที่หนีนี่ค่ะ
ไปใส่หรอคุณฟิง
ลาดปลาคอตัวอยู่เด้หมู่บ้าน ว่าก็นอนสองตัว ที่บอกว่าเพียงนี้
เขาล่มเขาล่ม
ทำมันแห้งเด้อ
ฮอด อักฮอด ฮอดฮอดฮอด คือเฮ็ดหนึ่งตึงอยู่บ่ลง
ลมมันก็อยู่แก่ปลามันก็
แต่ม้วนได้ก็บ่ได้กินคือว่านั่นแหละเกี่ยวเขาก็ ที่บ่บาดโป้ว่าพุ่นแหล้วเนาะ โอ้ยแล้ว โอ้ยฮ้อน
จ้าเอพี่น้องขาพี่น้องขาสวัสดีเด้อค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปาย จ้า มาเกี่ยวข้าวซอยปุ๋ยปทุมราช Channel จ้า ค่ะมื้อนี้วันหยุดนะคะวันเสาร์ค่ะวันหยุดจังได้เกี่ยวข้าวซอยพ่อกับแม่เนาะ ปกติวันทำงานก็ไปทำงานค่ะพี่น้องมื้อนี้ถือโอกาสได้มาเกี่ยวข้าว ซอยอีพ่ออีแม่เฮาค่ะ อีพ่ออีแม่ปุ๋ยเองค่ะ มาเด้อผู้ใดว่างการว่างงานผู้ใดอยากเกี่ยวข้าวบ่เคยเกี่ยวข้าวมาลองเบิ่งเด้อค่ะ บ่ยากค่ะบ่ยาก ปุ๋ยก็บ่เก่งดอกแต่ว่าก็พอเฮ็ดได้ค่ะพี่น้อง พอเฮ็ดได้พอทูๆไถๆนี่ล่ะพี่น้อง มาไวๆค่ะมาไวๆถ่ายอยู่ค่ะผู้ใดสิเกี่ยวมาแม่มาแม่เกี่ยวกันยังว่างค่ะหลายดวงอยู่แม่ พี่น้องรอฟ้าไก่เมี่ยงไหม น่าจะเอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ ดอก ผักกระแยงค่ะ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงคำลงมา แอบเขียดจะนะนี่ล่ะพี่น้อง เอาใส่หน่อไม้ ห่อเอาใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ดมเบิ้งค่ะดมเบิ้ง หลายต้นอยู่เลยพี่น้อง พูดพูดพูด กินได้ค่ะ ใส่อ้อมกบมั้งอ่ะ ใส่ต้มปลาค่ะได้เบิด ต้มแบบเล่าๆใส่ผักกระแยงนะพี่น้อง ขึ้นโดนๆแน่เด้อ จังสีว่าฮ้อนแดด แดดบดโดนๆแน่เด้อค่ะ เบิ่งค่ะเม็ดข้าว
ซื้อเกี่ยวมาให้นี่เด้อ เอาไปนี่เอารุ่นนี้รุ่นนั้นบ่เอาใหญ่โพด
โอ้เกี่ยว
รุ่น เขาอยู่ได้ดวง
ไปอย่าง เดี๋ยวไปเป่าปี บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา เงี้ยหู้ค่ะเงี้ยหู้
โอ้ยยังมาไปคือมีด
มันจีดังบ่เอาถ่ายเบิ่งค่ะ
ไปไฟมาอยู่บ่
ทำไม
คุยไปอยู่
เป็นหยัง โอ้ย
เขาไปกิน
โอ้ย
กินหน่อยๆ กินหลายบ่ได้ อ้าวกระติกน้ำอยู่ไสล่ะ มาหน่อยๆเด้อเอาหลาย เอาพ่อเจ้าคือเสียเลย ตัด
ขนมมีอยู่นะถ้าจะกิน
เอามาแอปเปิลมา
มี3ขนมค่ะโอ้ย
บ่กิน
ปังกระเทียมก็มีค่ะ ไม่โอ้ยไม่โอ้
ว่าแม่นปุ๋ยเบิ่งเท่านั้น
บ่ทันได้ไป
บ่มีดอกบ่มีดอกคันเขาเก็บของ บ่มี อ้าวเก็บไว้บ่มีแน่ ค่อยกับป้ามีกี่ เก็บของ มักเลย
กินสมกับน้ำเอาเบิ่ง
มันเกี่ยงเลย ผู้บ้านผู้วินหายเลย <laughs> เนี่ยจ๋า ตู้เฮ็ดจังไดเขา ก็บ่ได้เศร้าเลยว่ะ บ่ได้อยู่บ่ได้นอนอยู่ ไปช่วยกันนี้